สุดยอดผู้เอาหยังก็
ร้อยเมีย
ว่าลอยเมีย บ่ได้เห็นกันเป็นปีเนาะคอยจำพี่จำถือได้เดี๋ยวนี้ฮะจะว่าใด เห็นหยังก็ผู้เอาลอยเมียมื้อนี้
ส้มตำส้มตำ
โอ้ย เห็นได้จะว่า สุดยอดว่าว่าเมียเพอ
ส้มตำตำหุ่งนะ
บอกอย่างเดียวว่า
โอ้ มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้
มื้อนี้อันบ่าวร้อยเมียว่าเพิ่นจัดมาเพิ่นถือว่าเพิ่นเพิ่นสิถือเลขว่าถือเลขว่าทุกคน
เออถือ แม่นอยู่
เรียกเรียกล่วงหน้า
ปลานิ่นใหญ่
โอ้
ปลานิ่นใหญ่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดไปทอดบ่หยัง
เออ
ลาบเอาพี่น้อง
ลาบปลานิล
หั่นบางๆ
โอ้หั่นเป็นชิ้นบางๆ
เอาว่ามากันเอา
โอ้
ให้ให้ เอฟ ซีเขาหู
ไอเอฟ ซีมันจัดเลยไปโหลดนี่
เอาสิเบิงให้ เอฟซี
แบบว่าแสบโลหน้าเนาะ
เอฟ ซี เขาหูเลยว่าเป็นจังไดเอาสิเบิง
เออ แสบ
เอาเลย
ทดสอบสิไหมครับเบิ่งพ่อครัวเจ้า ฝีมือ
เฮ้ย เอาเนี่ยหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง
สีเบิ่งสีเบิ่ง
เออเบิดพวงนี่นะหมอนี่ นี่มันซิมอันนั้นบ่าใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้แสบภาษาเป็นไดจ้ะวะเป็นไดเอ้ย
ให้ว่าตำหุ่งแซ่บหลาย
เป็นไดจ้ะวะ เราสมตำเป็นไดสมตำ
ตามดูหน้าตา
แบบจวดจ้า
โอ้
เฮ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ้านมันบ้านมันบ้าน
ตำปูปลาหลาบ่เนี่ย
แบบให้
หายใจกันโหลด
หา เออให้เพื่อกันตรวจ
เอ็งโง่นี่ฮะ โอ้
แกงเขาง่ายใส่กันโหลดนะพี่น้อง
ฝากอยู่ คอยไปซื้อข้าวกินกันอยู่จังหน่อย
ไว้แล้วเขาเต็มบ้าไง
กินกินดีเด้จังหน่อยเจ้าเฮ็ด
อืม มันก็พ่อมัน
โอ้
ตายังสิไปมันคักแน่
สมตำก็มีเนาะคุณโอ
เออต้มอันนี้พอดี้ นี่นี่ต้มอันนี้พอดี
ใส่ใส่ใส่
พอดีพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ คักขาเนาะ
หมูมีหมองถิ่มปลาซื้อมาครับบ่ต้องถิ่ม
แม่นอยู่
เฮ็ดกินเห็นเบิดทุกอย่าง
ไปยังไปหมด
ใส่ทีมเตบีเนาะ โอ้
เป็นได นี่แหละต้มปลาเขาเอิ้นต้มปลา
แซ่บ คัก แซ่บอีหลี
ใส่เบิดแล้วท่านนี่พวกเขาเฮา
สอนที่ได้ยานามีอยู่สิ อืม
จะเป็นมันจะเป็นมันนั่นครับเขากันครับ
อืม แซ่บขนาดเด้อ
เบิดเบิดเบิด
โอ
จกจก้จก เออเขาไปกินอยู่หมดแล้ว เอาจกมาให้หน่อย เออเอาไปหุ่นจกไปหุ่นโอ้ย
ลาปลาลาปลาลาปลาพี่น้องมานี่เออ
ฮะสิ้นเบิงพี่น้องเอ้ยลาบปลาพี่น้องลาบปลานี่ไงพี่น้อง
อ่า
มื้อนี้เบาต้องก็เบาดาเพิ่น
เออ
จัดมาเพิ่น เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลงนะ
เออ
รอเบิงรอเบิงรอเบิง คำยังไงเด้อพี่น้อง
แอนจัดเบิ่ง
เห็นหน้าแน่
เห็น
หาแน่
ตำหุงแบบ
โอ้
กินจาก นี่หน้าหมูไปหน้า
เป็นไง
หาตำกูมีเว้ย
ว่าบ่ออกพี่น้อง
สุดยอด
บอกในน้ำเดียวนี่นี่
เฮ้ย แซ่บไปเลย
ไปบ่ได้กินโดยผู้สุสานพี่น้อง้
เฮ ย
เมนูนี่ลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง
ลาบปลานิล
ลาบลาบหั่นลาบหั่นลาบลาบซอยพี่น้องปลาปลาทุกชนิดเฮ็ดได้
อืม แม่นอยู่
รุ่นนี้อันตัวนี้บ่บ่บ่หวงเด้อ
อืมมี เออมีกลางหน่อยก็หั่นหน่อยมันซะหั่นทีที
บ่ บ่ต้องบ่ห้ามบ่ต้องเอากลาง
อ่า
หั่นแต่เนื้อเลยพี่น้อง
เออ
บอกได้คำเดียวว่า
แซ่บ แซ่บ
ลืมลูกลืมเมีย
very good เป็นไงจ้ะวะ
แจ๋ว
สุดยอด
บอกได้เดียวเยี่ยมมาแล้วพี่น้องมา ชิมเบิดทุกอย่างเลยเหลือแต่อันนี้เละเมนู
เออ ยังน้อย เออ เอาบวบน้ำหน่อยดิ
พี่น้องเอ้ย
ลูกบวบลูกบวบ
น้องใหม่พี่น้องบ้านน้องใหม่บ้านของเฮา
อืม เออ
น้องใหม่อีสานของเฮา
เออ
เอากินตัวนี้เพิ่น
เออ
บอกได้คำเดียวพี่น้องบ่ต้องงานอยู่นี่หรอก
เป็นไง อืม
ไปเป็นเจ็บนะ
<laughs> ให้ไปเซฟอีกเลย
นี่ ไปเป็นเจ็บโลดเอ้า
เซฟหมดทุกอย่างเลยมันซะ
เดี๋ยว
ถ่ายที่โตได้ที่โตยังก็ว่า ร้อยเมีย
รอยเมีย บารอยเมียครับพี่น้อง
ขากอยู่
โอ้โหมาได้ ว่าประเด็นของเขาพ่อได้พ่อได้อยู่เยี่ยม ว่าเมียเพิ่มมันนี่ผู้เขาออก
บ่ก็ออกภาษาเออเพราะว่าคนมีน้องมาคุ้มเนาะ
ผลงาน ขอแต่ว่า